สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับผมพี่จ่าเช่นเคยนะครับ ผมก็อ่าคลิปนี้นะครับพี่จ่าก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในหน่วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ว่าเราไปไปบัตรงานไปบัตรหน้าที่กันด้านนอกนะครับอ่าเป็นเวลาระยะหนึ่งนะครับ ผมก็อ่าอ่าไปอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ผ่านความเหน็บหนาวผ่านฝนผ่านอ่าไออันตรายนะครับ ผ่านจุดเสี่ยงอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ได้กลับเข้ามาอ่าอยู่ในหน่วยแล้วนะครับ ผมก็อ่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับที่ได้ออกไปอ่าที่นารานะครับ วันนี้ผมก็ออกไปเทสร่างกายมานะครับ เทสร่างกายประจำปีนะครับ ผมผมก็อ่าที่ไปที่ค่ายกัลยานะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสอ่าแวะ นะครับ แวะอ่าซื้ออ่าจำพวกอ่าหน้ากากหมูจำพวกหมูสามชั้นจำพวกคอหมูมานะครับ ผมก็อ่าได้รับการสนับสนุนมาจากอ่าพี่น้องแนวหลังนะครับ ผมที่อ่าคอยสนับสนุนนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในการไปบัตรหน้าที่นะครับ ผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่าผมก็อ่าเพิ่งจะได้มีเวลานะครับ ผมอ่าผมก็จะทำหลายวันแล้วแหละอ่าเสร็จแล้วทีนี้อ่ามันไม่ค่อยมีเวลาด้วย ผมออกต้องออกไปไปบัตรหน้าที่ด้วยนะครับ ออกไปด้านนอกอาจจะไปอ่าย่างหมูจะไปอะไรมันก็อ่ากระไรอยู่นะครับอ่าต้องไปบัตรหน้าที่ด้วยอะไรด้วยนะครับอ่าช่วงนี้นี่คือภารกิจเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็อ่าไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ ผมก็อ่าวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับ ได้โอกาสผมก็เลยซื้ออ่าจำพวกอ่าหมูจำพวกอะไรอย่างนี้มามาให้น้องๆย่างกันนะครับอ่าเพื่อที่จะได้อ่าได้กินอิ่มท้องกันจะได้อ่ามีความสุขนะครับ จะได้ดีเล็กผ่อนคลายไปด้วยนะครับ หลังจากที่ว่าจบภารกิจหลังจากที่ว่าเราอ่าไปบัตรหน้าที่กันมานะครับ ผมก็อ่าขอบคุณแนวหลังมากๆเลยนะครับ ผมวันนี้นะครับน้องๆก็ได้ติดต่ออ่าสัตวแพทย์มาด้วยนะครับ ผมก็มาทำหมันนะครับ มาทำหมันน้องหมาด้วยนะครับอ่ารวมไปถึงเจ้าสีนินของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ทำไปอ่าหลายตัวอยู่นะครับทำหลายตัวอยู่นะครับ ผมก็ขอบคุณแรงสนับสนุนจากแนวหลังมากๆนะครับ ผมก็อ่า ผมก็ซื้อซื้อหมูซื้ออะไรมาเลี้ยงนะครับ ก็อ่าเอากินด้านในด้วยนะครับ กินด้านในแล้วก็อ่าผมให้น้องๆอ่าที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ด้านในนะครับ ที่ออกด้านนอกก็แบ่งให้น้องๆด้านนอกไปทำด้วยนะครับ ไปย่างกันด้วยนะครับ ผมซึ่งเขาต้องไปบัตรหน้าที่ด้วยนะครับอ่าต้องไปบัตรหน้าที่อ่า อ่าต้องต้องทำงานนะครับ พี่น้องคืออาจจะมาเข้ามาอยู่ในกองร้อยแล้วก็จะมารวมกันหมดทุกคนมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องควบคุมพื้นที่ด้วยนะครับ ควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุด้วยนะครับ เหมือนกับที่ว่าผมได้ออกไปไปบัตรอ่าหน้าที่กันมานะครับ ผมซึ่งอ่าการออกไปบัตรภารกิจของเรานะครับ ก็อ่ามีความเสี่ยงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมช่วงนี้เหตุการณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ต้องหูไวตาไวด้วยนะครับอ่าต้องมีอ่าสติปัญญาต้องมีอ่าความยั้งคิดอะไรต่างๆด้วยนะครับ ผมก็ อ่ะโอเคนะครับผมก็อ่ามาเข้ามาสู่อ่าในหน่วยนะครับสู่ในหน่วยก็อ่าเราก็มาช่วยกันนะครับช่วยกันอ่าทำ ทำกับข้าวทำอะไรกินกันนะครับผมก็ตอนนี้อาจารย์เพชรก็ได้ก่อไฟลุกโชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอที่จะให้มันเป็นถ่านนะครับอาจารย์อ้วนอ้วนโดเรมอนก็ตำเครื่องนะครับก็ได้ทำเครื่องเพื่อที่จะหมักหมูเอามาย่างกันนะครับผมก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะถ่ายพี่น้องได้ดูเป็นช็อตๆไปนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่น้อง อ่านะครับก็ตอนนี้กองไฟของอาจารย์เพชรก็ลุกโชนแล้วนะครับพี่น้องอ่า ก็ช่วยกันนะครับวันนี้อาจารย์เพชรอ่ามีอำนาจเต็มที่นะครับเข้าผู้ช่วยสิบเวรด้วยวันนี้ <laughs> เอ่อ นะครับก็มาช่วยทำช่วยก่อไฟด้วยนะครับผมก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็อาจารย์อ้วนกำลังอ่า กำลังเล่นะครับกำลังเล่เนื้อหมูเพื่อที่จะเอาไปหมักไปย่างนะครับผมก็อ่าก็พอสมควรอยู่นะครับพี่น้องพอสมควรอยู่วันก่อนก็ซื้อมาเยอะอยู่เหมือนกันเสร็จแล้วก็กินไม่หมดวันนี้ก็น่าจะพอดีแหละนะครับก็อ่ากะมาก็น่าจะพอคนอยู่นะครับผม อ่าก็แบ่งให้กับอ่าน้องๆที่ออกไปอ่าทำงานด้านนอกด้วยนะครับให้น้องๆออกไปทำงานด้านนอกด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับจะได้อ่ากินด้วยกันนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันอ่าอิ่มก็อิ่มด้วยกันนะครับไม่ว่าอ่าจะเป็นชุดของผมหรือว่าชุดของน้องๆที่ออกทำงานก็แล้วแต่นะครับผมก็อ่าอยากให้ได้กินเหมือนกันอยากให้อิ่มเหมือนกันนะครับเราอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับผมก็ยามกินก็อยากได้กินเหมือนกันนะครับยามเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับพี่น้องก็จานอ้วนก็หมักแล้วนะครับผมดูรสชาตินี่โอ้น่ากินมากเลยนะครับผม อ่า
สามเกลอ
สามเกลอสามเกลอนะครับก็มี โอ้ตรงนี้นี่ถือว่าอ่าเป็นโรงครัวระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับพี่น้องดูนี่เครื่องปรุงอะไรนี่เยอะเลยนะครับเอ่อ <laughs> พริกเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับก็อ่า เอฟ ที แนวหลังส่งมาให้ก็ส่วนมากเอามาวางไว้ตรงนี้ทั้งนั้นเอามาวางไว้ที่นี่ทั้งนั้นนะครับนี่ อ่าของผมก็ให้มาเหมือนกันนะครับก็มาวางได้กินด้วยกันนะครับผมอ่ามาไว้ตรงนี้ได้กินกันหมดทุกคนนะครับก็มี นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะครับพี่น้องข้าวเหนียว นะครับ นี่ ก็มาดูอาจารย์เพชรหน่อยอาจารย์เพชรนี่รอแล้วนะครับพี่น้องวันนี้นี่โอ้แต่งตัวนะครับวันนี้ได้รับอำนาจอ่าเป็นอะไรอาจารย์
ผู้ช่วยสิบเวร
ฮะ ฮะ
ผู้ช่วยสิบเวร
โอ้เป็นผู้ช่วยสิบเวรใส่ปลอกแขนแดงเลย โอ้แน่นอนสิบเวรใครวันนี้
จ้า
อ๋อจ่าแล้ว <laughs> เออเป็นผู้ช่วยถือเวรวันนี้ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์อ่าได้สมบูรณ์ดีมากเลยนะครับอ่าก็มาย่าง ย่างหมูกันต่อนะครับเริ่มเป็นฐานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอจานห้วนหมักเสร็จก็ เอาตะแกรงมาตั้งได้เลยนะครับผมดูตรงนี้นะครับผมก็เจ้าสีนินนะครับผมอ่าเป็นไงบ้างนิน อ่ะ หลับยากไอตัวนี้หลับยากนะครับก็ <laughs> อ่าพอหลับแล้วนี่ตื่นยากด้วยนี่นอนขี้เสามากเลย โดนก็ไปสามเข็มนะครับ
โอ้ไอ้พวกนี้นอนมึนอยู่เป็นไหนกันนะ
อ่า นะครับก็นี่หมออยู่ฝั่งนี้นะครับก็ได้มาทำกันนะครับผมก็พอดีเลยนะครับก็ได้หลายตัวแล้ว อ่ะก็เริ่มเป็นฐานกันแล้วนะครับพี่น้องก็เดี๋ยวเราก็มาตั้ง มาตั้งเนื้อหมูกันเลยนะครับผม ก็ไปดูเจ้าสีนินมาเมื่อกี้นะครับก็สงสารอยู่เหมือนกันนะครับอ่ามันมันเจ็บอะนะครับพี่น้องมันเจ็บก็นึกถึงเราอะนะครับอ่าไอ้ผ่าสดๆอะฉีดยาสลบปุ๊บผ่าสดๆก็เจ็บอยู่นะครับแต่อ่าดีหมอเขาให้ ยาให้อะไรตั้งไว้นะครับผมก็อ่าถือว่ายังพอหายห่วงอยู่นะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแลหมาเยอะในวัดนะครับก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อนะครับผม อ่าก็เริ่มตั้งนะครับพี่น้อง หมูสามชั้นหน้าหมูและก็คอหมูนะครับก็อ่าซื้อมาประมาณสี่กิโลนะครับที่ซื้อมา สี่กิโลกว่า นะครับก็มาแบ่งให้กับชุด ชุดที่ออกทำงานด้วยนะครับจะได้กินด้วยกันนะครับผม นี่แต่นวลนั่งเฝ้าเลยหลวงพี่หอมใช่ไหมหลวงพี่ตามกลิ่นมาถึงที่เลย
ไปมาดูแลมาดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำว่าเสร็จเดี๋ยวหลวงตาตามมา
<laughs> มาดูแล <laughs> เดี๋ยวหลวงตามาอีกเหรอ
เดี๋ยวให้ปิดกุด
โอ้ โอ
เดี๋ยวให้ปิด้กุด
ทำไมต้องเสือสิงโตไม่ได้อะสิงโตร้องไห้
หลวงหลวงพี่ตามกลิ่นมาเออกลิ่นหอมโชยทั้งวัดเลย <laughs> หลวงพี่ว่าหอมเดินมาดูที่พวกนี้มันทำอะไรกัน อืมนี่อาจารย์อ้วนนั่งเฝ้าแบบว่า ระยะประชิดเลยเออ
เพลงพินิจพิจารณามองละเอียด
แต่วันนี้น้องหมาไม่เยอะน้องหมานี่วันนี้ไปทำหมันได้เยอะวันนี้น้องหมาไม่กวนเออมันมันเจ็บด้วยแหละอ่าก็น้องไม่เยอะเท่าไหร่เหลือแต่อ่าตัวผู้ผู้อ่าที่ว่ามานั่งอยู่ตรงนี้นะครับที่เหลือตัวเมียก็อ่าแยกย้ายกัน
แหมงดได้ว่าถูกเบอร์จะเลี้ยง
อ่าพักผ่อนรักษา
ซุปเล็กกับต้มแซ่บอย่าเพชรสักหม้อเหอะ
นะครับ
ไม่เข้าแคปเลยอ่ะ
ดูอาจารย์เพชรนี่อาจารย์เพชรวันนี้นี่หล่อสุดยอดเลยอ่ะวันนี้นี่
ไอ้ยี่
นี่ใส่ปลอกแขนแดงเลยสุดยอด
มากำกับดูแลครับผู้ช่วยสิเวนมากำกับดูแล
อ่า กำกับดูแลนะเดี๋ยวหยิบให้หลวงพี่ทักถวายให้หลวงพี่ทักชิ้นด้วยนะ
เดี๋ยวให้สุกก่อน
<laughs> เอออย่าลืมน้ำจิ้มนะหยิบไปแล้ว <laughs> เออ
เอาน้ำจิ้มไปด้วยนะ
หยอกหยอกครับพี่น้อง อืม นะครับก็หอมอยู่นะครับผมอาจารย์ห้วนหมักใช้ได้อยู่หอมอยู่ นะครับก็หมูเขาย่างน้องหมาก็เป็นห่วงนะครับก็มาดูกันอยู่ตลอดเลยนิน นิน นินโคมาแล้วฟื้นแล้วพี่น้องแต่ว่ายังมึนอยู่มึนกับไอ้ยาสลบนะครับก็หลายตัวอยู่ นะครับเจ๋วได้กี่ตัวแล้วเจ๋ว
เดี๋ยวได้ เจ็ดแปดตัวแล้วครับจ่า
เจ็ดแปดตัวแล้วอ่าแปดตัวรวมทั้งสีนินด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็นี่ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ไปดูอ่าบองเพชรกันต่อนะครับว่าอ่าย่างไปถึงไหนแล้วผมกลัวกลัวแมลงวันนะครับกลัวแมลงวันอ่าจะหยอดมันนะครับก็เลยสงสารมันเลี้ยงแล้วก็สงสารมันนะครับก็ต้องต้องดูแลกันนะครับก็เดินพยายามเดินวนมาดูนะครับมาปัดแมลงวันให้เขา นะครับเดี๋ยวมันแมลงวันมันจะหยอดอีกนะครับผม อ่ะยังมึนๆอยู่เลย นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับอ่ะไปดูนะครับเห็นอาจารย์เพชรยกใส่ใส่ถาดแล้วนะครับยกใส่ถาดแล้วโอ้ไหม้แล้ว สุกแล้ว
ถูกเลย
อ่ะ นะครับหอมหอมแบบว่าหอมจนพระเดินมาดูเลย <laughs> เออ สงสารแล้ว
มาหาเรนมาดู
ทำลายความรู้สึกกันไหมนี่ <laughs> ย่างหมูในวัด เออหยอกหยอกหยอกครับ อ่ะข้าวเหนียวก็ได้ที่แล้วนะครับพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวก็ขึ้นหม้อแล้วนะครับสุกแล้วเดี๋ยวก็รอผู้ช่วยสิบเวนนะครับ <laughs> รออาจารย์เพชรหมอผี นะครับรอทำน้ำจิ้มนะครับหมูก็น่าจะเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้กินพร้อมกัน
ลองดังเด้งนะต้องไอ้เน็กมันนี่โว้ยเดี๋ยวว่า
อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับ นี่ก็ได้ถาดหนึ่งพอดีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยกกันเลย โอ้ นะครับก็ที่เหลือนะครับก็เก็บใส่ตู้เย็นตั้งไว้นะครับไว้ทำมื้อหลังอีกนะครับผมก็ยังเหลืออีกนะครับเผื่อแบบว่าทำทีเดียวกินไม่หมดเสียได้นะครับไว้กินพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกนะครับผม อ่ะ อ่ะอาจารย์ตั้งไหน นี่นะครับก็อาจารย์เพชรกำลัง ทำน้ำจิ้มกันอยู่นะครับผม
นี่มันจิ้มซีฟู้ดครับผมอันนี้
อ่า ซีฟู้ดแกบอกว่าซีฟู้ดเดี๋ยวไปดูกันซีฟู้ดแบบไหนนะครับ อ่านะครับก็ทำแบบไหนอาจารย์
เนี่ยพริกเขียวครับ
พริกเขียวใช้พริกเขียว
อืม ใช่
ทำไอ้น้ำจิ้มเจียวสัก สักถ้วยด้วยนะ น้ำจิ้มเจียว อร่อยน้ำจิ้มเจียว ทำทั้งซีฟู้ดทั้งน้ำจิ้มเจียว นี่นะครับก็จะติดไหม้สักหน่อยนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวค่อยขูดออกนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวน้ำจิ้มเสร็จเดี๋ยวมารอกินกันนะครับผม
โอ้มีเกนสองรอบอีกแล้ว
เออชิมดูชิมดูชิมดู
พี่สิงห์ ใครบอกลูกหมูบัง
โอ้น้ำจิ้มน่ากินมากเลย อ่าอาจารย์เพชรกำลังหั่นอยู่นะครับผม
คือบัตรเหรอ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องน้อง
นี่นะครับก็
บอยเอ็กซีตั้งชื่อ
โอเคเลยนะครับน่ากินมาก
ถ่ายได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีข้าวเหนียวด้วยนะครับผม
แล้วก็
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ออกเอาออกไปกินด้านนอกด้วยนะครับ
บอกว่า
น้ำจิ้มนี่อ่อนแต่ว่าน้ำจิ้มนี่โดนลองดูดิ
เราชิมดูสักหน่อยก่อน นะครับเดี๋ยวอาจารย์เพชรน้อยใจเอาอีกนะครับ
ครับ เปรี้ยวไหมอร่อย
อันนี้ยังไม่เปรี้ยว
อืม
เดี๋ยวก็น้ำปลาใส่อีกไหมเนี่ย ปลาอีกนิดนึง
อืม โอ้ฝีมือไม่ตกเลยพี่น้องอืมสุดยอด
ใช่ไหมฝีมืออาจารย์เพชรใช่ไหมครับโอ้
อืมสุดยอดเลย
อร่อย สุดยอดอยู่แล้ว
อืมเอาลูกบอล
เออเหมือนเดิม
สำหรับอาจารย์
เข้าไป
ชิมดูชิมดูเดี๋ยวผมชิมก่อน
เดี๋ยวได้กินพร้อมกันต่อเดี๋ยวนะครับ
อยู่ห้องนุ่ม
อ่าจุดนี้นะครับผมจุดนี้ก็ออกไปกินด้านนอกนะครับ
รหัสอย่างเดียวไอ้
อยู่ป่าอยู่ป่าครับ
ก็ อ่า อยู่ป่านะครับผมก็เข้ามา
ของของไอ้บ่ บ่ไอ้
ทำธุระด้านในนะครับ ก็
ไอ้บ้า
ได้หมูไปแล้วนะครับ ได้หมูไปแล้วก็เอาไปย่างกินด้านนอกนะครับผมก็มาขอน้ำจิ้มไปด้วยนะครับ
สองหาสองสี่หนึ่ง
ก็ยินดีเลยนะครับ ผมก็กินด้วยกันนะครับที่เหลือด้านในเราก็จัดการเลยนะครับ ผม มาเอาน้ำจิ้ม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
น้ำจิ้มแบบข้าวเหนียวนะครับก็ไปกินกัน
ครับก็ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนงบประมาณนะครับมาให้พี่ๆน้องๆเรารับประทานด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับขอให้เจริญเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ่า
รหัสรหัสรหัส
สองหาสองตีหนึ่งหนึ่ง
สองห้า
ไม่ใช่ละ
มานะครับพี่น้องก็
ใส่ไปที่น้ำจิ้มแล้ว
ทยอยกินกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวน้องๆก็ตามหลังกันมานะครับก็มากันสี่ห้าคนห้าคนแล้วนะครับผม
น้ำจิ้มอร่อยมาก อาจารย์
น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหม
อืม ชิมดูชิมดู
อืม อ๋อ ผู้ช่วย มาผู้ช่วยมา ผู้ช่วยเหงื่อไหลพรากเลยผู้ช่วยสิบเวน
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
อืม
เจียวบอง
ได้แล้วบ่
เจียวบอง
โอ้มีแจ่วบองด้วย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
จำ
การทิ้งมากบ่เอิ้นไอ้วันน้ำมันเข้ากับเอิ้นเลยเรื่อง
อืม
ยางมาบ่ได้เอิ้นไอ้วันน้ำบ่ มามา
ไปไปไปเบิร์ด
เดี๋ยวไปกินคุณนะ
เข้าเวรบ้างอะไรบ้างด้วย
มาแม่
อืม
เก่งตักไว้แล้ว
ตักไว้แล้วใช่ไหมอืมไอ้ที่เข้าเวรก็ตักตั้งไว้
พลาด
โอ้เปิดไฟแสงสีอีกแล้ว
โอ้แจ๋ว
เด็ดมากเลยเหรอ
เด็ดอีกแล้วแจ๋วอีกแล้ว
ฝีมือเราใช่ไหม
แน่นอนจริง
ๆไปไประบาย
ไปแล้ว
ไปกินก้อนจะไป
ไปเดี๋ยวอีกคำหนึ่งเลย
อืมอร่อยพี่น้องอืม
ขาดจะเที่ยงไหม
สุดยอดเลยนะครับ ก็ของวินยามเลยก็เราก็ตักตั้งไว้แล้วนะครับ คนที่เข้าวินก็ยามนะครับ ที่เหลือก็มากินด้วยกันมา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 กินก่อนอืม
การเงินแล้วบ่
ชิมก่อนชิมก่อนฮะ
อย่าออกทำงานแล้วจนนี้นะครับก็เข้ามาตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เขารับประกัน
นะครับ แต่ว่าผมก็ให้ให้หมูออกไปแล้วนะครับ ออกไปย่างกินกันด้านนอกนะครับ ก็ได้น้ำจิ้มได้ข้าวเหนียวไปด้วย
เขาต้องรับ
นะครับ ผมก็ก่อนที่จะออกก็มาจ้ำด้วยกันก่อนนะครับ
บอเป็นหามาเป็นหยังเขาโทรบอจอพันปีเว้ย
เดี๋ยวมียังจะโทรบอกเขาเลย
ทำใจ เสียเงินเลย
อืม
สีเสียง ตาลางตาเลย
ตายกับหลักฟังเหมือนต้นหน่อย
อืมสุดยอด
ธรรมชาติมันกลางมันยังกินแบบจำนวนลง
อาจารย์เพชรหล่อมากวันนี้
แล้วแล้ว ทั้งรถ
เอาเขาบังโน่บังแนกเลย
นี่
เออแน่
มันไม่มันเลยไม่เอื้อกันบ้าง
อืมเรียกแล้วนะก็เรียกแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้ทำอะไรอยู่เมื่อกี้
จานสิงทำบุมบุมนี่เลย ทำบุมบุมเลย
หูหมูอยู่ใช่หูหมู
โอ้จานผมอยู่ไหนหรอเขาบ่เห็น
แต่ล่างเอาคำบุมบุมจานสิง
หมูเลย
มาครับพี่น้องก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็มากันเรื่อยๆนะครับ ผม ก็ถอดเสื้อบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยู่ในในหน่วยนะครับ ก็ตามอัตยาศัยนะครับ ก็เป็นเวลาตอนตอนเย็นแล้วหลังจากไปบัตรหน้าที่กันนะครับ ก็เป็นเวลาที่ว่าดีแลกผ่อนคลายกันแล้วนะครับ ผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มากินกันนะครับ ผมมากินด้วยกัน
อืมหวานเนอะ
ร้อนร้อน
ผมยังไม่พ้นคลายนะครับ
อืม
ต้องเที่ยงเลย
ใครไป
อ๋อ ไม่เที่ยงเขา
ก็คนที่ว่า ติดภารกิจเข้าเวรยามแรงต่างก็ ตักตั้งไว้แล้วนะครับตักตักตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะได้กินทีหลังนะครับผมก็ หน้าที่ก็ต้องมาด้วยนะครับหน้าที่ก็ต้องมาที่หนึ่งนะครับในว่วงไปบัตรหน้าที่ก็ไปบัตรไป นะครับในว่วงการกินก็กินไปนะครับก็
คืนก็ไม่ไหวหรอ
คนที่ว่าอยู่ว่างๆก็ตักตั้งไว้ให้คนที่กำลังไปบัตรหน้าที่นะครับก็จะได้กินด้วยกันนะครับผม
ไม่ไม่มา
ดูอาจารย์อ้วน
กินแล้ว มา
ที่มันก็ที่วันอ่ะ
หาหนัง
บัวขาวบัวขาว
หาหนัง
อืม
หนังล้วนๆ
โอ้ยกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย หมูบัวขาว
ต้มยำก็ด้วยหมูก็ด้วย
ต้องการหัวหนัง
โอ้ร้อยเป็นเลย
ผมยังทำเอง
สุดยอด
แน่นอนยิ่ง
ดูกล้ามหมูบัวขาวไปเนาะ
ตั้งแต่
หมูบัวขาว
ตีห้าครึ่งเอาเพื่อนก็หลับนอนแล้วเรายัง โปรแคน
เออไปบัตรหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
บัตรหน้าที่ยังห้าวหาญ
อ่ะก็โอเคนะครับผมก็แยกย้ายกันเป็นที่เรียบร้อยเหงื่อไหลพรากเลยนะครับก็มากินกันห้าหกคนหกเจ็ดคนอยู่นะครับที่เหลือก็ติดเวรยามนะครับเข้าเวรเข้ายามด้วยนะครับเราก็ แบ่งตั้งไว้ให้นะครับแบ่งตั้งไว้ให้เพื่อที่จะได้กินกัน หมดทุกคนนะครับแล้วก็ จัดไปให้ชุดด้านนอกด้วยนะครับด้านนอกที่ออกไปบัตรหน้าที่นะครับก็จัดไปให้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นหมูนะครับ ก็จะเป็นหมูเอามาย่างนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับก็จะให้น้องๆกำลังพลมุสลิมได้กินด้วยนะครับผมก็กะว่าจะจัด ให้เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับที่ตั้งโต๊ะเหมือนกับหมูกระทะเนื้อกระทะอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องคอยก่อนนะครับผมก็ต้องคอย ต้องคอยอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆในการไปบัตรหน้าที่ด้วยนะครับผมและก็ ผมต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณแนวหลังมากๆเลยนะครับที่คอย สนับสนุนคอยดูแลพวกเราในการไปบัตรหน้าที่นะครับและก็คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเรื่อยมานะครับอ่า ก็ ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมก็ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เข้ามาพักด้านในแล้วนะครับพักด้านในแล้วเราก็ดีเล็กผ่อนคลายกันนะครับเดี๋ยวถึงเวลาที่จะออกด้านนอกนะครับเราก็ไปลุยกันต่อนะครับผมก็โอเคนะครับผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ